กับดักโซนิก เกียร์ชิฟตะโกน เสียงหึ่งหึ่งที่ทวีความรุนแรงขึ้นทำให้โครงกระดูกเลเวียธานทั้งหมดสั่นสะเทือน อิซาโดราหัวเราะเยือกเย็น อาหารเรียกน้ำย่อยที่ดีที่สุด ต้องเสิร์ฟบนจานที่ร้อนระอุ ทางออกถล่มลงมาแล้ว พวกเขาถูกขังอยู่ในกรงที่กำลังจะแหลก แม็กนัสกัดฟันแน่น เขาหวนนึกถึงคำเตือนของเกียร์ชิฟ และแทนที่จะปลดปล่อยพลังงานอย่างบ้าคลั่ง เขากลับรวบรวมมันให้เป็นหนึ่งเดียว แสงสีทองรวมตัวกันที่กำปั้นของเขา ก่อตัวเป็นดาบแห่งพลังงานบริสุทธิ์ที่ส่องสว่าง สร้างประตูบานใหม่ เขาตะโกนตอบกลับ แม็กนัสเหวี่ยงดาบพลังงานเข้าใส่หน้าต่างยาน พลังงานบริสุทธิ์ตัดผ่านโลหะอย่างง่ายดาย ทิ้งไว้เพียงรอยตัดเป็นวงกลมที่ร้อนแดง เขาไม่ลังเลที่จะกระโจนออกจากยาน ร่อนลงบนซี่โครงขนาดมหึมาของเลเวียธานที่ยังคงสั่นสะเทือน บนยาน เดอะกูมอง อิซาโดรายิ้มพึงพอใจ กระโดดออกจากกระทะลงสู่กองไฟ ช่างงดงามเสียจริง ปล่อยไม้เสียบออกไป โดรนนักคิมอีกหลายตัว ปรากฏขึ้นจากเงามืด แต่ละตัวมีหนามแหลมคมสีแดงจางๆ ยื่นออกมา พวกมันคลานไปตามโครงกระดูกเข้าหาแม็กนัสอย่างรวดเร็ว แม็กนัสใช้ดาบพลังงานปัดป้องการโจมตีอันหนักหน่วง หนามแหลมขูดกับกระดูกอย่างน่ากลัว เขาตระหนักว่านี่คืออาวุธสังหาร พวกมันเร็วเกินไป ฉันรับมือทั้งหมดไม่ไหวแน่ เขาร่ำราม ทันใดนั้น ช่องเล็กๆ บนยานกระทับบินกลับเปิดออก พิป ซึ่งสวมเจ็ตแพ็คขนาดจิ๋ว พุ่งเข้ามาพร้อมกับประแจพลาสมาขนาดเล็ก มันบินตรงเข้าหาโดรนตัวหนึ่ง พร้อมกับส่งเสียงขู่คำรามเล็กๆ ของมัน อิซาโดราหัวเราะก้องไปทั่วโครงกระดูก มีเครื่องเคียงด้วยหรือนี่ วิเศษไปเลย ขอต้อนรับสู่เขียงของฉัน ทันใดนั้น โครงกระดูกส่วนที่พวกเขาอยู่ ก็เริ่มแยกตัวออกจากซากทั้งหมด สนามพลังงานขนาดมหึมา เฉือนผ่านกระดูกโบราณ ขังพวกเขาไว้ในสุสานลอยได้ ที่กำลังถูกลากเข้าไปหายานเดอะกูมอง